ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกับเจ้า Honda City นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบสาม นะครับ คุณลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะครับผม กับเจ้าตัว Honda City คันนี้นะครับ เปิดเสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เรามาดูกันว่า ออปชั่นจะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมาด้วยกับไฟ multi reflector นะครับผม จะได้ในส่วนของกระจังแบบสามแถวนะครับ สีโครเมียมนะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ Honda ติดมาในส่วนของตรงกลางนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้า แล้วก็สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ กับเจ้า Honda City คันนี้นะครับ สีก็จะออกสีเป็นสีดำนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของล้อยางนะครับ ยางก็จะได้ยางในยี่ห้อดันล็อกนะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คุณลูกค้า ขนาดยางนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ นะครับ อาร์ สิบห้า นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นแม็กแบบ สี่คูณร้อยนะครับ สี่รูร้อยนะครับผม คุณลูกค้าจะได้ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นแม็กอลลอยนะครับ จากโรงงานนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของดิสเบรกนะครับ สี่ล้อนะครับ กับเจ้า Honda City คันนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะติดมาด้านข้างแก้มนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับผม จะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็กันทรงกันสาดนะครับ คุณลูกค้า เรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟท้ายแบบทรงเบนซ์นะครับ เขาเรียกก็จะมีแถบอ่าเป็นสีใสนะครับ เป็นสีไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังนะครับผม ก็จะได้ในส่วนของกันชนหลังพร้อมด้วยกับสเกิร์ตนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าเซ็นเซอร์นะครับ ติดอยู่ตรงที่กันชนหลังนะครับ สองจุดนะครับผม จะมีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับผม นี่นะครับผม รถคันนี้นะครับ อ่า maintenance มาจากศูนย์เลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของภายในนะครับ นี่นะครับภายในก็จะมากับสีทูโทนนะครับ คุณลูกค้าจะเป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ เรามาดูในส่วนของ แผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับก็จะมีในส่วนของเซ็นทรัลล็อกนะครับ โหมดเปิดประตูเอ้ยเปิดกระจกนะครับ จะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ คุณลูกค้าก็จะมีในส่วนของที่ปรับกระจกนะครับ อยู่ตรงที่แผงประตูนะครับ ในส่วนของ ที่เปิดประตูก็จะมาด้วยกับสีโครเมียมนะครับ คุณลูกค้าจะมีในส่วนของลำโพงติดมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แผงประตูด้านข้างนะครับ ก็จะมีในส่วน สัญลักษณ์ City ติดมาให้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นสีครีมนะครับ หรือว่าเป็นสีเบจนะครับ เป็นหนังนะครับ คุณลูกค้า จะเป็นเบาะปรับ แบบธรรมดานะครับ สภาพของเบาะนะครับ หนังก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่มีเสื่อมโทรมนะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะได้มาแบบสามก้านนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Airbag นะครับ คู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของหน้าปัด เรือนไมล์นะครับ ก็จะออกแบบโดย ทรงสปอร์ตเลยนะครับ คุณลูกค้าจะมีในส่วนของไฟ เป็นสีฟ้านะครับ ไมล์กับเจ้าคันนี้ก็ ไมล์น้อยมากๆนะครับ รถปี สองพันสิบสาม ไมล์วิ่งแค่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง โลนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมขอบอกได้เลย รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการกรออย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ ก็จะมา เอ่อกับสีดำนะครับ นี่นะครับ สภาพดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ของวิทยุนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ เอ็ม พี สาม ซี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี และก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ คุณลูกค้า ก็ในส่วนของ แอร์ นะครับ ก็จะเป็น แอร์ ปรับมือนะครับ หรือว่า แอร์ อนาล็อก นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คุณลูกค้า ส่วนคอนโซลกลางนะครับ ก็จะเป็นสีเบจสีเดียวกับเบาะนะครับผม คุณลูกค้าจะมีที่วางแก้ววาง สิ่งของต่างๆนะครับ นี่นะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่นะครับคุณลูกค้าด้านหลังบอกได้เลยว่า สภาพเบาะนะครับยังเต่งตึงเดิมๆเลยนะครับผม ดูได้เลยนะครับ สภาพ หนังอันนี้เป็นเดิมๆนะครับรถยังไม่ผ่านการทำความสะอาดนะครับ บอกได้เลยว่ายังใหม่ๆเลยนะครับ คุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเพดานนะครับ ก็ยังสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยยันมานะครับผม เป็นไงครับคุณลูกค้า ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ผมนะครับมะเพชรยนต์นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับคุณลูกค้า ครับคุณลูกค้าเรามาดูในส่วนของท้ายรถนะครับ ช่องเก็บ สัมภาระด้านหลังนะครับ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของน็อตฝาท้ายนะครับ บอกได้เลยนะครับ ยังไม่มีรอยแกะมานะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตะเข็บด้านข้างนะครับ รอยองค์รอยอาร์ตก็ยังคงเดิมๆนะครับผม นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คุณลูกค้า เรามาดูในส่วนของอ่ายางอะไหล่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีถาดรอง อ่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของยางอะไหล่นะครับ นี่นะครับ มีถุงเครื่องมือ อ่าแม่แรงมา เดิมๆผมเรามาเริ่มดูในในส่วนของห้องเครื่องครับ ขณะนี้ผมสตาร์ทติดเครื่องรถอยู่นะครับผม แล้วเรามาเริ่มเริ่มกันที่ในส่วนของ น็อตฝากระโปรงหน้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับยังไม่มีรอยแกะรอยขันเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มนะครับ นี่นะครับ บอกได้เลยเครื่องยนต์ก็เดินเงียบเลยนะครับ ขณะนี้ผมติดเครื่องยนต์อยู่นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับตัวคันนี้ก็จะมาด้วยกับเครื่อง วีเทค นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ดูสภาพเครื่องนะครับคุณลูกค้ายังไม่มีรอย ซึมรอยรั่วของน้ำมันเครื่องเลยทีเดียวนะครับ เครื่องแห้งสนิทเลยนะครับผม และ การเดินเครื่องก็เงียบนะครับ ไม่มีรอยแหวนรอยวาล์วได้ยินเลยนะครับผม แบตก็จะมา ในของแบตใหม่นะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้าจากการที่ผมได้รีวิวเจ้าตัว Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัว V นะครับผมเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ ไมล์วิ่งแค่อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะครับ คุณลูกค้าบอกได้เลยว่า รถสภาพเดิมๆนะครับ มือเดียวจากโรงงานนะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ เพชรยนต์เรามีไว้ให้คุณลูกค้านะครับกับรถสวยๆ สภาพเดิมๆมือเดียวนะครับ จากโรงงานราคาเปิดขายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาททีเดียวนะครับ คุณลูกค้าผ่อนแค่เพียง หกพัน กว่าบาทนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าคุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถ สภาพดีๆ ไมล์น้อยๆนะครับ มือเดียวจากโรงงานผมบอกได้เลย คันนี้นะครับ อขอแนะนำเลยนะครับว่า สภาพเดิมๆแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ฝากระโปรงนะครับน็อตยังไม่มีแกะนะครับ ฝากระโปรงหลังก็ยังไม่มีแกะได้ไมล์ น้อยด้วยนะครับคุณลูกค้า และก็ได้ในตัวของออปชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะนะครับ ภายในนะครับ ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่า พิเศษเลยนะครับผมได้เบรกดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ได้เป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ และก็ได้ในส่วนของเบาะหนังด้วยนะครับผม กับสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สภาพหล่อๆ งามๆเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ Honda City นะครับ คุณลูกค้าขอย้ำอีกที Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบสาม ไมล์เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะครับ ราคาเปิดขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รีบเลยนะครับ คุณลูกค้ารถทางของเพชรยนต์ของเรานะครับ มาไวไปไวนะครับ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์นะครับ หรือว่าจะเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ที่ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะเข้ามาดูรถวันไหนอะไรยังไงนะครับ แจ้งผมมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ คุณลูกค้า และก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อเพื่อจะไม่พลาดในการ ชมการรีวิวรถทางของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม